เป็นฉันมันผิดตรงไหน ชีวิตฉันใครกำกับ เป็นฉันใครจะยอมรับบทบาทให้ความสำคัญ ต่างกันแค่เพียงร่างกาย แต่ใจเราก็เหมือนเหมือนกัน
มึงอินเหี้ยอะไรเนี่ย
เพลงออกจากเพราะ
มึงว่าชีวิตเราแม่งโคตรว่างเลยป่าวะ
อืม
เรียนแม่งก็ไม่ได้เรียน งานก็ไม่ได้ทำ
อืม
แม่ก็ไม่มี
อืม
พ่อก็ไม่มี
อืม
โคตรว่างเลย
แต่อย่างหนึ่งนะเพื่อน เรายังมีพระ เรายังมีวัด เรายังมีที่ให้ซุกหัวนอน นี่แถมมึงว่างเนี่ยมานั่งตกปลากูได้ด้วย สบายจะตาย
สาธุ งวดนี้ลูกช้างขอสามตัวตรงเด้อสามตัวตรงหกตัวตรงรางวัลที่หนึ่งอะไรก็ว่ามาเลยลูกช้างจะเอาไปโปะหนี้บ้านหนี้รถ หืมถ้าถูกนะ จะได้ ไก่ต้มสักสามสิบตัว ไข่ต้มสักสามร้อยฟอง เอาลูกหมูสักสิบตัวไปเลยไหม สาธุขอเด้อขอเด้อเพียงเพียงเพียง
ไอ้ทิศ มึงคิดเหมือนกูป่ะ
กูคิดเหมือนมึงอะเพื่อน คนเหี้ยเลย นู่น ขูดเลขงอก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  คงรวยอะ ถ้างั้นกูอยู่วัดอะกูไปทำนานแล้วเหี้ย ไม่มานั่งตกปลาหรอก
อืม หัวนี่มีแต่คิดเรื่อยจริงๆมึงว่าไอ้ความเชื่อพวกเนี้ย ทำเงินให้เราได้ป่าวะ
มึงจะให้เขาขูดขามึงเหรอ
นี่ เพื่อนกูนี่หล่อจริงว่ะ แต่มึงหัวมีแต่ขี้เลื่อย มึงทำตามกูก็พอ กูพอมีไอเดียละ
ได้เลยเพื่อน ขอกูได้สักตัวก่อนแล้วกัน นี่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 
อืมซักตัวเหรอ
เหี้ยกูไปก็ได้
อย่างแรกเลยนะไอ้ทิศ มึงต้องแต่งองค์ทรงเครื่องให้มันดูขลังๆกว่านี้หน่อยวะ แล้วก็แค่จัดสถานที่ให้มันดูน่าเชื่อถืออะ แค่สองอย่างเนี่ย คุณรับรองเลย รวยอู้ฟู่แน่นอน
โหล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 ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเข้ามาตำหนักจานทิศขอเรียนเชิญเข้ามาฟังเลขเด็ด
ว้ายนี่มันน้ำหนักอาจารย์ทิศที่เขาว่าให้เลขแม่นๆนี่วะ
เฮ้ยจริงปะ แม่นติ
ขอเลขเด็ด
เอาเจ๊ไม่ลองไม่รู้มาเลยไปดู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 
จานทิศ น้องไนท์เชื่อมจิตอาจารย์ทิศเชื่อมใจ
โอ้น้ำมะน้ำมะเลขจงออก ออกมาให้หมด โอมน้ำมะน้ำมะ ปะทะลงน้ำ เลขจงออกเลขเด็ดเลขดัง เลขจงมา
เลขอะไรดีวะ ห้าเจ็ด
เลขที่ออก ห้า ห้า เจ็ด ออกแน่นอน พวกมึงลองเอาไปซื้อ งวดนี้ ปัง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 
เราจะเชื่อไอเด็กสองคนนี้ได้จริงเหรอวะ อืม
ไม่รู้ว่ะ แต่ลองดูก็ไม่เสียหายป่ะวะ
อืมอืม
ดู
จ๊ะ
เลขเด็ดจันทิศ ห้าห้าเจ็ด จะสามตัวหรือหกตัว มาลุ้นกันวะ
รางวัลเลขท้ายสามตัวเลขที่ออก ห้าห้าเจ็ด
เฮ้ย สามตัวตรงๆเลยนี่หว่า จานทิศอย่างแม่น คืนนี้ สักกันยังว่างสักกันยังเช้ากันเอาให้ลืมวันลืมคืน
เห็นไหมล่ะ เลขเด็ดจริง แต่ยังไม่หมดเท่านั้น ใครอยากลงหน้าตีนทอง เดินออกมา
เอาวะ
<laughs> ตัวเองเพื่อน
เอ้า ก็ได้วะ
อืม สวัสดีครับ ผมพร้อมแล้ว
อืม
อืมอืม
นี่ไอ้หนู
อืม
เอ็งคิดดีแล้วใช่ไหม
อืมแน่นอนที่สุดอืม
อืมไอ้หนู
อืม
เยี่ยมเลย
อืม
อย่างนั้น ส่งเท้ามา
อืม อืมแป๊บหนึ่ง เชิญครับ ดึงซะเลย
อืม
อืม
อืม โอมนะพะนะพะ
อืม
โอมนะพะนะพะนะมัตตยะ
บอกแล้วแมงไม่เห็นมีอ้าวมี
อืม
โอ้โห
อืม อืม นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะนะตีนทองจงมานะตีนทองจงมา นะตีนทองจงมา
รวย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 โอ้ยโอ้ยรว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 ยโอ้ยโอ้ยรวยรวยรวย
นะ อื ม
โอ้ยรวยรวยรวย
อืมจงรวย
โอ้ยรวยรวยรวย
รวยรวยรวย
อ่า
อ้าวพี่ได้แล้ว เออฮึ
อะไรวะ
กูว่า เราเลิกทำอย่างนี้ดีกว่าวะแม่งไม่ดีเลย
ทำไมวะ ทำกันมาตั้งนาน เนี่ยมึงดูมึงดูคิดว่ากี่ครั้งที่เราจะได้กินก๋วยเตี๋ยวเงี้ย มึงทำมาขนาดนี้แล้วเพื่อน โหเอ้าแล้วมึงจะทำไง
กูไม่อยากโกหกคนอื่นแล้วอะแม่งไม่ดีเลย กูว่ากูจะไปบอกพวกชาวบ้านเขาอะ
แล้วแต่มึงแล้วกัน แม่ง ขาดเค็มว่ะ แม่ง กูว่าต้องเติมหวาน พี่หน่อย ถ้ามึงจะทำไงก็ กูอยู่มึงเสมอเพื่อน
เอ่อ ชาวบ้านทุกคนครับ ที่พวกผมทำไปทั้งหมดเนี่ยครับ พวกผม แค่ แซวเล่นครับ หยอกเล่นนิดหน่อย พวกผม ขอโทษครับ
ไอ้น้อยเองก็พูดไปงั้นอ่ะถ้างั้นงวดนี้เลขอะไรล่ะ
มันมันไม่มีเลขแล้วครับทุกคนมันไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดเลยครับที่พวกผมทำไป มันด้วยความแบบรู้รู้เท่าไม่ถึงการครับพวกผม โกหกทั้งหมดเลยครับไม่มีเลขเลิกอะไรแล้วครับ
เฮ้ย อย่ามาตัวขัดโศกขัดลาบผู้อื่นเขาเฮ้ยไปไปยกมือไหว
เอาไงดีวะไม่มีใครเชื่อเลยวะ
กูว่านะ ถ้ามึงเริ่มต้นด้วยการหลอก มึงหลอกอีกทีก็ไม่เสียหายเว้ย
ว้าววะ
เอาดิ เนี่ยกดกู
วันนี้กูจะไปเกิดใหม่แล้ว
ใช่หรอเจ๊ มันเชื่อได้ไหม เจ๊ว่า เชื่อหรอ เอายังไงล่ะ
ฝากดูแล
เฮ้ย
ไอ้ทิศ ไอ้น้อยด้วย
ถ้าท่านว่าอย่างนั้นพวกเราก็เข้าใจจ้า
ไม่เป็นไรหรอกท่านเดี๋ยวผมอะจะเอ็นดูไอ้ทิศไอ้น้อยเอง
ขอบใจมาก
ไหนกดกูเอ้า เอ้าหลวงปู่ เฮ้ย หลวงปู่
นี่แหละชีวิตใหม่ของพวกเรา
ไปหาหลวงตา เฮ้ย หนังจบแล้วไป หนังจบแล้วไป